มา อึ๊บ นี่บอก โอ้มีแต่ป่าทุดโทงบาทนี้โอ้ยคักพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตึกกระดุงคือเก่า มองเคยได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมื้อนี้เป็นได้ใดโอ้น้ำนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเลยน้ำพุระ พี่ลึก ขี้เหงื่อขี้ยกโอ้มาค้างอยู่นี่ พุระ เอาพี่น้องเอ้ยสิลองมันก่อน ได้หรือบ่ได้ก็ได้ลองเบิ่งเป็นได้ใดก็ได้ ลองมึงดู ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำไหลพุระ <laughs> บอกคอนเวิร์ตอันนี้น้ำขนาดเลยปีนี้ โอ้ยผู้ปีบ่ได้เป็นในนี้ได้บ่มีได้น้ำบ่ได้ไหลได้ในบอกเนี่ย มีปีนี้แหละอุบาทอุบาย มาตึกก็มาตึกมองเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอากระดุงลงละ แล้วบ่ได้เกี่ยวแล้วปีนี้ หมดหวังแล้วล่ะเข้าก็ได้ เอามึงก็ได้ เป็นได้ไดมีป่าบ่ มีผูมีป่าบ่โอ้ ป่าโถโทงสองตัวโอ้เอาพี่น้องสองตัวก็เอา นี่ เอาคือกันป่าโถโทงเอาไปตากแดดบ่แม่นหยังดอก ตากแดดไว้ ปิ้งไว้ทอด มา อึบ นี่บ่ ถึงเงียบแท้สะ โอ้สองสามตัว เอาสำนี้ก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย สำนี้ก็เอาสำนี้ก็เอาเก็บเล็กผสมน้อย มา อึบ นี่บอก หาดีโอ้ยหมานอยู่เนาะนึกว่าสิบ่หมาน หาดี <laughs> ใครอยู่ใครอยู่ เอา ห่าน เอาละ ไอ้บาทละสำนี้ก็โอ้ ใครอยู่ดอก คืออยู่แบบนี้ มา อึบ อันนี้โอ้ ใครอยู่ใครอยู่พี่น้อง แบบนี้ ได้การอยู่ได้การอยู่ โอ้ใครอยู่ได้เป็นแนวนี้ คือพี่น้องเอ้ยขั้นเป็นแนวนี้ <laughs> ตาได้อยู่ดอก เอา ได้การอยู่เป็นแนวนี้ แบบนี้แม่มันได้การ เอา มา อึ๊บ นี่บอก โอ้มีแต่ป่าทดโทงบาทนี่โอ้ยคักพี่น้อง แบบนี้ น่าน ว้ายป่านี้มันคักเลยพี่น้องเอ้ยทุบตากแดด ยอดเลยแหละนี่ป่านี่ โอ้ เอา มา เอาอีกดู คือว่าโอ้ไม้ขนาดบานนี่ ไม้กอขึ้นมานำปลาเข่งได้บานนี่ ปลาเข่งพี่น้อง <laughs> อยากฆ่าทั้งทึงพี่น้องเอ้ยมัน ไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ เอา มา อึ๊บ อึ๊บ อันใด อันนี้ ยังพอได้อยู่อันนี้ ยังได้การอยู่ ใครอยู่เบนนี่ ได้การอยู่เบนนี่พี่น้องเลย พอได้อยู่ มา อึ๊บ มีบ่ มีอยู่เอ้ย ใครอยู่ใครอยู่ <laughs> ใครอยู่พี่น้อง นี่ โอ้มันจะ ยกกระดุงบอกอันนั้น อะไรจังสิมาเอาง่าไม้ออกมันจังยกได้ เต็มที่ ขาไม้ ขากระดุง คือบอก ผู้ดี ผู้ดี จักงูจักหยังดอก งูก็มี <laughs> ใครอยู่ไหน พอได้อยู่ เอา เอา มาดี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  ยังได้อยู่โอ้ยป่าโถโทงพี่น้องเอ้ย ของมัก <laughs> ป่าโถโทงของมักอันนี้ นาน เอียงจักหน่อยเด้อพี่น้องภาพ บางเทื่อก็เอียงเพราะว่ามัน เอาติดใส่หัว เอา มา อึบ อึบ นานปลาโถโทงพี่น้องเอ้ย เห็นแม้มันได้การ ปลาโถโทงแบบนี้มันโอ้คล่องเลยพี่น้อง มักแบบนี้แหละปลา มักปลานี่แหละบ่แม่นอื่นดอก <laughs> เอา เอา อ่ะ อึบ น่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ป่าน้อยป่าคาบของนี่ก็มีหลายอยู่ได้ ป่าคาบของพี่น้องเลย รายการบานนี้ มา ป่ายังป่าขาวน้อย เอา น่า เอาคือกันพี่น้องเอ้ย เอา เป็นไง น้ำแห้งขนาดบานนี่ โอ้ปลาทูโทง ฮันดีตัวหนึ่งปลาทูโทง เอาอันนี้ก็ได้ เอา ก็น่า มีบ่ โอ้ปลาทูโทงเอา ได้ปลาทูโทงบาทละตัวนี่ก็ดีได้ ปลากระทง เอา โอเค แบบนี้ มา อึ๊บ ปลาขาวน้อยอันนี้เอา อันดี ใครอยู่ใครอยู่ รายการอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเป็นแนวนี้ มือนี้ก็ได้ เอ้า ขากระดูกยกกึ่งดึงเลย เมื่อกี้นี่น้ำพัดแห้งโพด อันนี้ใครอยู่ใครอยู่ ได้บาทละสำนี้ก็โอเคแล้ว <laughs> เอา เป็นไง คือบ่โอ้ อันดี <laughs> คืออยู่คืออยู่ บาทนี้ก็ได้ ปลาอีไทย ปลาอีไทยน้อยปลาถดทง อ๋อใครอยู่แบบนี้ ไปพี่น้อง ขึ้นแล้วบาทนี้ เมื่อก่อน เลยเอาไว้มือใหม่พี่น้องเอ้ย อย่างมาลองเบิ่งอีกให้ดิหลายเติบได้ปลากระไดพูดอะ พูดอะพูดดิ ใครอยู่พี่น้องเอ้ย ให้ดิ ใครแน่อยู่ดอก แบบนี้ ได้การอยู่ โอ้ยมึงปลาถูทงมันซับ นะ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ